สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ Vintage Resort ดอยแม่สลองนะคะ เราเจอที่นี่จากแอป Trip นะคะ แล้วก็เราสามารถจองผ่านได้ทั้ง Booking แล้วก็ Agoda เลยค่ะ โดยวันนี้เนี่ยเราได้ราคาของห้องพักอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งห้องก็สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ห้องบางโซนเนี่ยก็จะมีวิวภูเขาดอยแม่สลองให้ดูค่ะ โดยที่นี่เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ของตำบลแม่สลองนอกค่ะนะคะ แล้วก็จะมีอยู่แถวอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ โดยที่นี่เนี่ยอยู่ใกล้กับเอ่อร้านบะหมี่ยูนาน แล้วก็ร้านขาหมูหมั่นโถซึ่งสามารถเดินไปและอีกอย่างก็คือใกล้เซเว่นมากค่ะ สามารถตามเข้าพักมาได้เลยนะคะ อีกทั้งที่นี่ค่ะ ยังมีอาหารเช้าบริการก็คือเป็นไข่ดาว แล้วก็ข้าวต้มกาแฟแล้วก็ขนมปังอีกด้วยค่ะ สามารถตามเข้ามาพักกันได้เลยนะคะ ที่นี่ Vintage Resort Doi Maesalong ค่ะ